เส้นก้างปลาของเราตอนกลางคืนก็ยังทำงานนะครับตอนกลางคืนก็ยังทำงานก็โชว์
ขอมาจัดให้ครับ ไอ้หนุ่มขับรถขนเงิน
สเต็ป สวยๆ ไปได้สำหรับ
แต่ไม่มีสิทธิ์ขับรถขนใจเธอ
ช่วงกลางคืนนะครับสวัสดีครับช่างโจ้ครับจากแต่งฟอร์จูเนอร์เนาะเดี๋ยวพามาดูชุดอัปเกรดไฟ daylight นะครับเปิดอยู่เนาะไฟหน้าเปิดอยู่
ได้แค่มองก็เอาไป
เปิดไฟเลี้ยวเดี๋ยวถ้าเป็นตอนคืนไฟหน้ามันทำงานเนาะ
ทำยังไงก็ไม่ได้ใจเธอได้
ไฟเลี้ยวเวลาเปิดตอนคืนก็
ฝากถึงน้องคนนั้นด้วยแล้วกัน
ตัว เส้นก้างปลาก็จะกระพริบเตือนเป็นไฟเลี้ยวด้วยนะครับ
ไม่อยากท้อง
ปิดไฟเลี้ยว
อย่ามองหน้าพี่นะจ๊ะ
เปิดไฟหรี่ ไฟหรี่ปกติก้างปลาเราจะดับไปเลย ทีนี้ ตอนกลางคืนก้างปลาเรายังจะโชว์อยู่นะครับ แต่ว่ามัน drop แสงลงให้นะครับ
ใครไม่สนุกผมสนุกคนเดียว
ลงแสงไป 50% ไฟเลี้ยว เปิดไฟเลี้ยวก็แสงจะปล่อยออกมา 100% นะครับ ถ้าบิดไปตำแหน่งไฟหรี่เนาะโอเค อันนี้ออโต้
นี่แหละครับผม
อ๋อพอดีมันอยู่ใต้หลังคาเนาะไฟหน้ามันก็เลย
แค่ขับรถขนเงิน ไม่มีสิทธิ์
ออโต้ก็เลยไฟหน้าไปเลยทำงานเนาะ
ขนใจเธอ ขอมาจัดให้ครับ